ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูคิวอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องพอดีมื้อนี้เนาะครูคิวกับอ่าบาวลี่เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องได้เดินทางมาอ่าเมืองเมิงแขวงบ่อแก้วพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันฮอดเทื่อพี่น้องอยู่ระหว่างทางคือบ้านนี้แม่นบ้านหัวน้ำคาเนาะนี่เนาะอ่าบ้านหัวน้ำคาเนาะพี่น้องก็พอดีมีเฮามาเห็นชาวบ้านแล้วก็เฮาก็เลยถามเพิ่นเนาะนี่สบายดี
เจ้าสบายดี
อันเพิ่นแนะนำมาว่าอยู่บ้านนี้มีครอบครัวหนึ่งที่ว่าขาดแคลนเนาะก็คือครอบครัวนี้เนาะ
เจ้า
อ่าพี่น้องผู้บ่าวเพิ่นเนาะก็คืออันพ่อของไอ้น้อยนั่นแหละ ทักทายสบายดีกันแล้วก็เลยถามข่าวๆบ้านนี้เป็นจั่งใดเพิ่นก็เลยแนะนำมาว่ามีแค่ครอบครัวหนึ่งครอบครัวเดียวนี่แหละพี่น้องอ่าที่ว่าขาดแคลนที่สุดหั้นนะก็เลยพาพวกเราสองคนมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสภาพเรือนนะพี่น้องสภาพเรือนนะพี่น้องนี่คือทางหลังเรือนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาออกแป๊บหนึ่งแล้วเราสิขึ้นไปเบิ่งเพิ่นอ่าเพิ่นเป็นชนเผ่าอิหยังเกาะ
เผ่าลาหูลาหูนะ
ลาฮูนะอ๋อพี่น้องเพิ่นเป็นชนเผ่าลาฮูนะอะพี่น้องเนาะพี่น้องนี่อ้อมเรือนก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเนาะพี่น้องเพิ่นก็อยู่อยู่แต่กี้เห็นอยู่อยู่ <coughs> นี่พี่น้องข้างล่างเรือนเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องอืมแต่ว่าพี่น้องตัวนี้เห็นแม่นของโครงการเขาเจ้าเนาะของโครงการเขาเจ้ามาเฮ็ดพี่น้องตอนนั้นมีโครงการแต่ว่าเดี๋ยวนี้โครงการก็บ่มีแล้วโครงการอิหยังพู้นแหละเดี๋ยวเราสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าอ่าเจ้ามานี่ดูข้อยหาเจ้าเป็นภาษาแปลข้อยเด้อย้านลมเพิ่นบ่เข้าใจ <coughs> ชื่อชื่อเสิร์ชเนาะ
เออเจ้าแม่นแหละ
โอเคยินดีที่ได้รู้จักเด้อ
เจ้าเจ้าบ่ได้หยัง
แหน่เฮือนเฮือนเพิ่นเป็นตัวนั้นเนาะ
เจ้า
ก็ถือว่าค่อนข้างมีฐานะอยู่มีลูกสองคนเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปได้บ่เขาเจ้าบ่ผิดจังติ
เจ้าเจ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขึ้นไปได้
เจ้าขึ้นไปก่อนค่อยไหม <laughs> พี่น้องคันไดพี่น้องเนาะเบิ่งได้บนคันไดขึ้นไปพี่น้องเราขึ้นไปนำกันอึอึบอ่าโอ้พี่น้องอืมนะนี่คือโอ้สบายดีโอ้หลายคนแท้นะเจ้าไปนั่งได้ไหม <laughs> เจ้ากับอันครอบครัวนี่ก็แม่นชนเผ่าเดียวกันนะ
แม่นเนาะ
<coughs> อืมเอามือลงก็ได้บ่เป็นหยังเอามือลงก็ได้
ประมาณกันเตเตเตติตาละ
อ่า สบายดีเนาะพ่อเนาะ
บ่ดี
พ่อนี่มีชื่อว่าจั่งใดเกาะอีพ่อน่ะ
จันที
จันที
เจ้า
อายุจักปีแล้ว
เขาเรียกว่าหกสิบปี
หกโอ้หกสิบปีคือว่ามีลูกน้อยแท้ อายุหกสิบปีเนาะอ๋อมีลูกนำกันจักคนแล้ว
嗯，小不了的，在家嘞，
เพิ่นเข้าใจครับว่า
我来就。
ตายหมดผู้ทอิฐผู้กุ๊บนั่นตายหมดแล้วทั้งหมดเลยว่าสิบคน
ป้อมีลูกสิบคนวะอีแม่ <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ดู
จะ 买没啊？你买买。
ยังยังเหลือจักคน
บ่เราเอาเมียนซอเลยซอเมียนนี่เนาะเมียผู้ที่หนึ่งก็ตายแล้วก็เอาเมียนใหม่นี่
อ๋ออันนี้มันเมียไหม
อืมอืม
อืมอีแม่ดูชื่อหยังอีแม่อนุญาตถามนะมอๆเนาะย้านสิบ่ได้ยินอีแม่ชื่อหยัง
买，那不，
นางพื
น้ำเพิง
นางพื
นางนางพึ
เจ้า
อ๋อชื่อนางพึจักปีแล้วดูอีแม่
อาจจะขอเลยเด้
อายุ จักปีแล้วอีแม่
这我困。
สี่สิบหก
เดี๋ยวพาเจ้าได้
จื่อได้อยู่บ่สี่สิบหก
อืมเออสี่สิบหกปี
อ๋ออีแม่เนาะนางอ่าผู้น้อยนี่ดูชื่อหยัง
那记得。
นางจี
นางจี
เจ้า
จักปีแล้วนะ
อาจจะขอเลยเด้
小困了，
ผู้นี้โอ้เขาเรียนอยู่นี่
เออเขาเฮียนะ
เออ
นางเข้าห้องปยังแล้ว
我晓得。
ปสามเนี่ยโอ้น้องเข้าใจไอ้เว้าอยู่เนาะอืมเพิ่นเข้าโรงเรียนเด้เออตั้งใจเรียนเด้อล่ะเด้อเออผู้นี้ด้วยเข้าโรงเรียนบ่
我哥一个，
บ่บ่เข้า
บ่เข้าโอ้จักปีแล้วโต
อืม อาจจะเขาเลยเด้อุ้มอะไร
หึ
啊，还好个嘞。
ชื่อหยังชื่อหยัง
แปดปีชาวจาวะ
ท้าวเจ้าวะแปดปีเออถ้าเข้าโรงเรียนก็อยู่ประมาณปสองปสามนี่แหละ
เจ้า เจ้า อืม
อันนี้ผู้อ้ายเนาะ
เออ
โอ้คือว่าเหือสายเหือสายน่ะเป็นหยัง
ได้เข้าโรงเรียนบ่
ชื่อหยัง อันนี้ชื่อหยัง
จ้า
ฮะ
จักเออ
จะ
จักเอ๋อ
จักเออ
เจ้าเออ
จักเอ๋อ
เจ้าเจ้า
จักปีน้องจักปีละอายุ
ที่ขอดีๆเนาะ
嗯，那这记得快。
ประมาณสิบเอ็ดปีนี่แหละ
ประมาณสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดแล้วก็อันนี้เก่าอันนี้กับอันนี้อันไหนเป็นเอื้อยอันไหนเป็นน้อง
เอ๊ะ
嗯，
ผู้นั้นเป็นอายนี่อ๋อผู้นี้เป็นน้อง
อ่าอันนี้อันนี้แปดปี
อืม
ส่วนอันนี้ดูเจ็ด
牛逼呀！
หกปีแล้ว
หกเจ็ดปีดอกอืมสองคนบ่เข้าโรงเรียนนะ
อืม บ่บ่เข้า
บ่อยากเข้าอ่ะ
ใส่มันก็เข้าโอ้เข้าปห้ามันก็ออกมา
ผู้นี้เขาปห้าแล้วออก
อืม
แล้วผู้น้อยนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนจักบาท
เข้าโอ้ตัวนี้ก็เข้าเข้าแล้ว
他他嘛一个老哥个也老回去，
จักหนังสือมันยังก็บ่ได้นะเข้าบ่ซอเขามันก็
อ้าวเข้าแล้วคือว่าออก
还个不外也不。
นี่ตั้งไปโรงเรียนโอ้ตั้งใจเรียนโอ้เรียนเขียนหนังสือเป็นก็ใหญ่มากก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกอยู่เมืองพู้นได้เงินโอ้ถ้าบ่รู้หนังสือนี่ไปเฮ็ดเวียกเขาบ่เอาได้เนาะแม่เนาะ
ถ้าถ้าบ่ได้เรียนหนังสือก็ได้ทางให้เด้อ
เออ แม่นบ่ได้เรียนหนังสือได้ทางให้ได้
ทางให้ลำบากคือเก่า
เออเบิ่งเบิ่งอีพ่ออาชีพอีพ่อเฮ็ดหยังซุมื้อนี้อีพ่อเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนี่นะ
แต่แต่แต่นี่แต่นี่พอแต่เลยแต่
还看哟，还
ฮะซั้นบ่เฮ็ดไร่อะ
เฮ็ดยังเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดน้อยบ่พอกินบ่กูกินนะเขานี่
มันคนหลายเนาะ
เออ
คนหลายแล้วคนเฮ็ดคนเดียวเนาะ
เจ้าแม่นบ่
เอออาชีพก็คือเฮ็ดไร่เนาะ
เอออาชีพเฮ็ดไร่
อาชีพเฮ็ดไร่มื้อนี้กินข้าวแล้วมื้อนี้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
嗯，我都讲啊。
กินนอโคน
เออกินกับหน่อคม
กับนอโคนเนี่ย
อันเฮือนบ่นี้นี่นอนนำกันทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนนอนนี่เลย
เออ
Coba kutom.
ยังมีอ้ายผู้หนึงนะยังบ่เฮ็ดอยู่น่ะ
เอออ้ายคนหนึงอีก
อืม
ไปไส
เขากลับมา
อืมอันนี้มันบ่อนอยู่บ่อนกินบ่อนนอนแม่นนะ
บ่นอนนี่
บ่อนนอนของลูกชายสองคนติ
บ่น้องทั้งหมดนี่แหละ
ทั้งหมดนอนนี้แล้วนายนายหันนู้ซั่นทางในนี่ดู
อืมเออ ในในข้างในนี่ให้ปเฒ่านอนนี่
ในนี่แม่น พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านอน
อืมเออ
เบิ่งลูกเบิ่งก็ได้อะ
เออได้เออเนี่ย
เบิ่ง
来，
เออโอ้นั่นบางยาสูบตันนั่น
เออบ้านนั้นโซ
嗯。
โอ้พี่น้องเนี่ยบ่นอนเพิ่นนอนนี่คือพ่อกับแม่นอนในหันอืมแล้วลูกนี่นอนนี้
อืม
โอ้โหเอ้า
อันนั้นได้มันบ่เป็นหยัง
เอออันนั้นแม่นหยังอันนั้น
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นบ่นอนนี่แหละแต่ว่าเขาบ่อยู่เขากินเขาวางไว้แล้วมันอยู่ให้นี่เนาะ
โอ้อันนี้ทำ
เออ
อ๋อ
อิฐเป็นบ่นอนหวะ
แล้วปุ๊บเออ
เบิ่งป๊าพี่น้อง
มันนอนน้อยๆ
นอนได้จั่งใดโอ้เฮือนนี่ปลูกได้หลายปีแล้วเด้เนาะจักปีแล้ว
อันแต่ของเงินน่ะจะเด้
老个人，
สี่ปี
ที่ปีฝนตกนี่ฝนบ่รั่วใส่หัวนะ
หวนโอ้
对对。
หัวอันนี้นี่เอาใส่ย้อนฝนตกใส่อะ
เออ
คือคือว่าไปตัดไม้มาแปลงไม้อะไรพอ
我这个也一讲了。
เฮ็ดบ่ได้
เบิ่งทางเทิงได้เอาอันนี้ใส่มานี่ลีเฮ็ดเฮ็ดอันใดเด้ฝนตกแรงก็บ่รอดติจั่งซี้เด้เด้พี่น้องอืม
เอาพยางใช้เนาะ
พยางกันฝนเด้
กันฝน
กันก็กันจั่งซี้แล้วฝนตกมาก็สิมาอยู่นี่แหน่นั่นน่ะ
อืม
เออ
นี่มันโยดลงมาบ่เดียวก็หัวออกมานี้
อืม
ลูกลูกมีทั้งหมดจักคนสี่คน
อันมีทั้งหมดแท้ๆจักคน
我个让个去去。
ห้าหกอะ
สี่
สี่เอ่อหนึ่งสองสามแล้วก็อีกคนหนึ่ง
เอออีกคนหนึง
อืมอีกคนหนึ่งบ่อยู่เนาะ
บ่อยู่
ไปเล่น
Coba
อื
coba kuya kai
ม
อ๋อ
no kate.
อาชีพเฮานี่เฮ็ดไร่เนาะ
เจ้าแม่นแหละเฮ็ดให้
แต่ว่าปีนี้นี่บ่ได้เฮ็ด
ปีนี้ก็กะลานไปทานเนี่ยเกียนเออเออ
กำลังไปทางติ
嗯，得去啊，得
เออ
กับเกียร์แล้วก็กะลานสิไปเดี๋ยวนี้เนาะ
去。
อื
<laughs> มื้อนี้เนาะ
มื้อนี้สิไปไร่เนาะ
ม
เออ
อืมครับแล้วลูกนี่ได้เข้าโรงเรียนแต่ผู้เดียวอีนางนี่เนาะ
เออผู้เดียวนานนี่
แล้วผู้ผู้น้อยหั้นบ่เข้าอะผู้ผู้
บ่ได้เข้าเข้าอันนี้เข้าปสองแล้วเซา
บ่เข้า
เออเขาเออ
เศร้า
อันนี้เข้าปห้าแล้วเซาเนาะ
เศร้า
คือบ่ให้ลูกเข้าโรงเรียนก็
嗯，我哥嘛，我哥嘛，
ฮะ
ให้เข้าอยู่ให้เข้าโรงเรียนนี่
你就忙哥。
ขี้ข้าแล้วบ่ไปซื่อๆนะ
โอ
เด็กน้อยบ่ไปว่ะ
เออเออ
้
Ni ga ga tawai he.
อันนั้นติอันเด็กน้อยเขาเจ้าอันไปโรงเรียนนี่มีหมู่มีคู่เขาเจ้าพ่อแม่นี่อันซื้อปึ้มซื้อบิกให้ อีพ่ออีแม่ก็ซื้อปิ่มปึ้มซื้อบิกให้ลูกอะไปโรงเรียน เสือ
嗯，
เออ
你妈一别个那可就比较。
เด็กน้อยบ่อยากเข้าเนาะ
อืม
ไหนอีพ่อลูกถามอยู่นี้นี่รายได้ของอีพ่อนี่ได้มาจากไสคือแต่ละมื้อนี่เอาไปซื้อข้าวเอาไปซื้อมะเผ็ดเกลือมากินนี่เงินนี่เอามาแต่ไสขายหยังใด
ปะปันเตปะเลยเจนเตนี่เจนี่ชาเป็นนูคือใครสิจ้าเวจื้อ
อ่า
啊，
กะเตละกะจิเลยจิพัวคเตตายะเลยจิจิมา
啊，就刚就讲那个国家的的家嘛的估计
อืม
เขาจะได้
อันก็แต่ละมือนี่หานใดนี่รายใดนี่เขาก็จ้าคนก็
搞没，啊，就把那个那经过把这个，
ไปเฮ็ดเวียกเขาเออ
อืม
เขาจ้างมันในนั้นเป็ดน้อยๆ
เข้าไปจ้าง เออไปจ้างคนอื่นเนาะจ้างเฮ็ดเวียกเนาะเขาเอาเงินให้
เออ เออ เออเจ้าแม่นอืม
นี่ซั่น
Ba
อีแม่ลูกถามได้อันเขากินนี่ ปีแล้วเฮ็ดไร่ได้จักเป๋า ปีแล้วเฮ็ดไร่ได้ข้าวจักเป๋า
啊，你过这去妈妈个，来，
โอ้พี่น้อง ควันเนาะพี่น้องเนาะนี่
ว่า
เพิ่นก็บ่ค่อยรู้ภาษาเราต้องได้ล่ามแปลให้เนาะ
นี่พี่น้องเฮามีล่ามแปลภาษาให้
<laughs>
อันปีแล้วเพิ่นได้ข้าวจักเป๋าลองถามเพิ่นดู
ได้สิบเป๋า
ได้สิบเป๋า
สิบเป่าอ๋อ
เจ้า
ยังอยู่อ่ะ
บ่มีเลย
บ่มีแล้ว
บ่มี
อืม
ซั่นซุมื้อนี่เอาแม่นหยังมามาเลี้ยงลูกนี่
บ่มีเลย อืม
ลูกกินข้าวอยู่ไส
要落下去呢，还是做的。
บ่เป็นไปเขานั่งอันนั้นเนาะทางพี่น้องทางบ้านนะ
ไปขอนำพี่นำน้องแล้วก็ไปจ้างไปหยังมาซื้อดำเล็กดำน้อย
อืม เออเจ้าแม่น เจ้าเจ้าแม่นนั่นแม่นแหละ
เดี๋ยวนี้นี่ข้าวสารอยู่เรือนเรายังมีอยู่บ่
嗯，
เข้าใจเจ้า
เมีย
เข้าใจได้
就来就来不啊，
ข้าวข้าวสารเมียแหม
我就来，嗯，
เข้าใจได้
我就的。
บ่บ่มีเลย
บ่มีแล้ว
บ่มี
เออ
เอ้า อื
แล้วสิเอาข้าวทางใดมาให้ลูกกินซั้น
ม
น่ะลองถามเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้สิเอาข้าวทางใดมาให้ลูกกิน
ซั่นมื้อแลงนี่สิเอาข้าวไสมากิน ถามเพิ่นดู
เขาจะตายจ้าเลยเจ้านู้นนะ
然后我都叫他那个叫老姜啊，
อืมคำว่ามีนกคนก็เป็นเอาเป็นคนน่ะนกคนพี่น้องกันโอ้
对。
หน่อคมเอาหน่อคมไปเปลี่ยนเอา
พันเออ เออเออ
อื
หน่อคมไปหาไก่บ่หน่อคม
ม
ไปหาไก่บ่
我那个就有。
บ่อยู่
เออ
บอนก็มีนกคน
แล้วสัตว์เลี้ยงสัตว์หยังบ่มีเนาะหมูหมาเป็ดไก่ยังบ่มีเนาะเมีย
mà chúng mà cái ya rất nhiều mà chứ.
หมูแต่ก็บ่มี
หมูมี
งูก็บ่มีม้านก็บ่มีไก่นี่มี
ไก่มี เอ่อ ไก่นี่มีอยู่เนาะ
เลี้ยงไก่เนาะ
อืมเจ้า
อืมๆๆอ่า อันดินบ่อนอยู่นี่แม่นดินของของอีพ่ออีแม่เลยอะ ดินบ่อนอยู่นี่นะ
เนยเด้สิบ่มีเนยนี่อืมแม่นเลย
嗯，
แม่นเนาะกว้างอยู่ว่ะไปฮอดหลุมพู้นนะ
เจ้า บ่
มากันมา
บ่ฮอดแต่ก็บ่กลัวก็ได้เออ
แม่นเฉพาะอันแปลงรั้วอ้อมนี่
เจ้าเจ้าแม่น
อ่า <laughs> แม่นเฉพาะแปลงรั้วอ้อมเนาะบ่อนเสือบ่อนไว้เสือไว้ผาคือจั่งซั้นเลยว่ะเออแต่ว่าลูกอันหมายความว่าอีกหน่อยหนึ่งนี่ฝนสิตกก็ได้พอเนาะฝนฝนตกมานี่ก็สิอยู่ได้อยู่ว่ะอยู่ได้อยู่ว่ะเรือนเรา
นี่นะเฮ็ด
我这个那个得到哟，嗯
แหน่เบิ่ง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 ทางเทิงหนึ่งเนาะเวลาฝนตกมาแล้วเชียว
แล้วอุ่นนี่
เบิ่งเด้อนี่
嗯。
ทางเทิงมันน่ะคือเป็นจั่งซี้นะพี่น้องเวลาฝนตกมานี่
ต่อไฟห้ามกินเนาะนี่เนาะ
นี่
เจ้า
เออโอ้
ข้าวสุกบ่มีเลย
เอาตัวได้ออกมากัน
你叫那就
นี่ให้นั่น้
โอ นี่มีส่ำนี้เนาะ
อันนี้ว่าเขา
ส่ำนี้ <laughs> ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เขาเจ้า อันนี้มันกินมาทางครอบครัวมื้อนี้เลยเอ
ข้าวเหนียว
อืมก็คือ
อ
ไปซอกเอาหนอเอาผักเอาหยังไปเปลี่ยนเอาเนาะ
เจ้าแม่นเลย
ไปเปลี่ยนนำชาวบ้านแล้วก็มากินเนาะ
นี่พี่น้องบนบนแต่งครบแต่งกินเพิ่นเนาะพี่น้องเตาฟอกเตาไฟนะพี่น้อง
อัน อาหารการกินนี่บ่มีเลยเนาะ
บ่บ่มีเลย
มีแต่กินข้าวล้าๆเนาะพากันไปเก็บผักเก็บหมีมากินเนาะ <laughs>
อืม
ให้ลูกเนี่ยลูกชายผู้นี้ก็ได้ไปเก็บผักเก็บหมีนะ
นี่เป็นหนังเนาะ
เก็บผักเก็บหมีมาสู่ลูกสู่หยังกินเนี่ยเจ้าก็ใหญ่แล้วเจ้าไปซอกเนอะเจ้าเว้าภาษาลาวยังบ่ได้อ่ะ
เออเขาเรียนปห้าแล้วเด้นั่น
อ่า
เว้าได้อยู่ติ
บ่ได้เนาะ
ได้อยู่ติละอายอยู่ติเนาะ
เออได้
ละอาย
ละอาย
อยู่
ซื่อ
เนาะ
อืม
แหน่พุ่นว่าจั่งใดเนาะ
อาย อืม
อืมในผู้อืม
น้องเว้าว่าสบายดีบ่รู้เป็นบ่ตะตะกี้เห็นยกมือขึ้นนี่นะสบายดีเบิ่งดูอายเนาะ
สบายดีมันจี
โอเค
อืม
อายเออมีลูกผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
แล้วไม่พระเจ้า
เจ้าแม่นละคนเดียว
อ๋อมีลูกผู้หญิงคนเดียวนี่เนาะอืมก็พอดีนี่แหละพอดีพวกลูกพวกหลานได้ผ่านมาได้ผ่านมาเนาะพวกลูกพวกหลานมาแต่พุ่นแหละห้วยทรายพุ่นแหละสิไปเมืองเมืองก็เลยเออมาถามว่าไทบ้านเฮานี่มีบ่ครอบครัวที่ว่าขัดสนอะนะก็อันอ้ายผู้นี้ก็เนาะแนะนำมา
他乌这是乌这那你那写的写的写的。
แนะนำมาก็เลย มาขอถ่ายรูปหน่อยหนึ่ง ถ้าก็บ่มีหยังมาต้อนมาฝากเดี๋ยวถ้าถ้าเขาบ่มีกินเดี๋ยวลูกสิเอาเงินไปให้ซื้อข้าวก่อนเด้อ
จริงๆนะ
<laughs> เขาเขาเขาเจ้าขายอยู่นี่กิโลหนึ่งเท่าใด
ประมาณจีจะเจอนี่
恐怕呀，小朋友。
โลนึงหกพัน
โอ้ถือว่าถูกอยู่เนาะ
อืมถูกถูกกว่าเมืองเฮาเมืองเฮาโลแปดพัน
กิโลหนึ่งหกพันกีบเอ่อถ้าเอาเงินให้แสนหนึ่งไปซื้อข้าวก็ได้ได้เท่าใดนี่ได้สิบกิโล
สิบปลายโล
สิบปลายโลอะ
อืม
ก็เอ่อสิบปลายหลายแล้วเนาะคือภาษาเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสิเอาเงินฝากไว้ให้เนาะเอาให้อีแม่นี่แหละเอาให้อีแม่เป็นคนจับเนาะเงินหนึ่งแสนกีบเอาให้
อืม
เดี๋ยวปูปีละจะเจโนโนยูเจโน
อีแม่จับไว้เอาไปซื้อข้าว เอามาเลี้ยงลูกนี่นี่ๆๆลูกสิไปโรงเรียนมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่มีข้าวกินนี่เฮ็ดจั่งใด
เนี่ย
อืมตาสะดูเนาะ
เออเบิ่งพี่น้องเบิ่งแววตาเนาะแววตาผู้น้อยนะพี่น้องนี่
ผู้นั้นไปทางไหนอยู่หั่นน่ะ <laughs> น้อยนั่งดีๆไหม
อาจจะอยู่เจกาตัดติโลอยู่ละดี
ขึ้นมานั่งดีๆไหม เออนั่งดีๆเออ
เอาซั่นพี่น้องก็พอดีเรา
Depois
我我们这好
ก็
他就要不不买
哥哥里
คันสิเว้าไปก็ถือว่ามี
了。
我没里不，
บุญมีวาสนาร่วมกันหั้นเนาะพี่น้องเนาะจั่งได้มาพบมาพ้อกันอยู่ไกลปานใดก็อย่าพี่น้อง
跑的多呢，都他那么不。
เราก็สิ ช่วยเหลือเพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะเท่ากำลังที่เรามีนะพี่น้องก็บ่แม่นเงินของเราพี่น้องเนาะเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญก็คือเพิ่นได้ฝากมาไว้เนาะถ้าหากไปพบไปเจอครอบครัวใดที่ว่าขัดสนก็ช่วยเหลือก่อนหั้นพี่น้องเนาะเท่าที่อ่าเพิ่นได้บอกมาจั่งซั้นพี่น้องก็ เป็นเงินอยู่หนึ่งแสนกีบนะพี่น้องเนาะนี่หนึ่งแสนกีบเดี๋ยวเฮาสิมอบให้ผู้เป็นแม่ก่อนเอาไว้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินได้แม่เด้อ
ซื้อข้าวซื้อน้ำมาสู่ลูกกินเนาะ
โอ้จริงจัดดิ
เขาบ่มีข้าวสารแล้วได้ข้าวสารหมดแล้ว
ญาติด
เข้าใจเนาะพ่อเนาะอ่าเป็นเงินผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางอเมริกาเพิ่นมีชื่อว่าอ้ายเสรีแล้วก็ป้าดาวีเนาะสองคนอ้ายเสรีและป้าดาวีอ่ะอีแม่ครับเอาไว้
นมนี่ดิ
อ่ะอ่าอ่านบมือขึ้นนบมือขึ้นว่าขอบใจแม่ว่าขอบใจเบิ่งดู
มันก็ถือนี่ดิ
อ่าขอบใจหลายๆอ่าพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยแข็งภาษาลาวปานใดเนาะแม่เพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือเนาะแต่ว่าลูกน้อยเพิ่นได้เรียนเนาะน้องยกมือขึ้นขอบใจสอง
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ
ขอบใจนะสองมือไว้
สองเบิ่งสองเบิ่งสองเบิ่ง
เขาจะอุ้ย
สองมืออ่า
ขอบใจหลายๆ
ลองว่าเบิ่ง
ขอบใจหลายๆว่าเบิ่ง
เขาอุ้ย
เออ
อ่าหามลองว่าเบิ่งหาม
เอาเฮียนเว้าเด้อโตเด้อเอาขอบใจหลายๆ
อ่า อ่าเอา
เออเอาผู้นี้ดู
น้อยขอบใจเพิ่นได้ไหมไว้บ่ต้องอายไว้อ่า
เออแต่ว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่ก็คือบ่ค่อยเว้าภาษาลาวได้ปานใดเนาะบ่ได้เรียนหนังสือเนาะ
เจ้าเจ้าอืม
อ่าก็สำนั้นเนาะลี่เนาะ
เจ้า
เฮาก็สิได้เดินทางต่อพอดีเฮามาแวะมาเห็นก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นไปในเบื้องต้นก่อนหั้นแหละ
แม่นล่ะ
พอดีโอ้ยพี่น้อง
ก็สงสารเพิ่นเนาะ
ก็ลิตนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสภาพหอเรือนเดือนดาวลูกก็มีหลายคนอีกสี่คนพี่น้องสี่คนเบิ่งเรือนก็น้อยๆก็คันถ้าว่าสภาพมันดีก็อยู่ได้แหละเนาะสี่คนห้าคนก็เนาะ
อืม
เรือนก็น่าจะหาหรือห้าคูณสี่เมตรนี่แหละความกว้างความยาวเนาะ
แต่ว่ามันมันหักผุพังไปหมด
อ่าแต่ว่ามันหักผุพัง
อือฮึ
คันถ้าเป็นเรือนใหม่เรือนดีๆก็โอ้สี่ปีก็ยังอยู่ได้แหล้วอันนี้เป็นเนี่ยทางเทิงมันอันนั้นเนาะหมอดกินหมดแล้วนี่เด้
อ่า
เยี่ยมเห็นฟ้าแล้วพี่น้องอืมอ่ะจั่งซั้นก็พวกลูกพวกหลานสิได้เดินทางต่อแล้วอีพ่ออีแม่พร้อมกับครอบครัวก็อยู่ดีมีแรงเด้อ <laughs> เออพ่อมีได้ยิ้มเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้ออ่า
ตั้งมกตั้งใจเฮ็ดให้มันหลายๆเด้อปีนี้เด้อ
ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดให้ให้มันได้ข้าวหลายๆเด้อบ่แม่นของง่ายๆที่พวกลูกที่จะมาซอกหาอันอีพ่ออีแม่พบหั้นนะก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเราจะได้มาพบกันอีกให้อีพ่ออีแม่ตั้งใจว่าอันนี้แม่นลูกของเรานี่อันตาดำๆสอง สาม สี่ ห้าคนนี่นี่แม่นลูกของเราเขาจะอยู่เขาจะกินจั่งใดแม่นนะเออพ่อต้องคิดว่าเราเรายังมีเหือมีแรงเราเฮ็ดแล้วก็สอนลูกไปนำสอนลูกผู้ใหญ่นี่สอนลูกผู้ใหญ่นี่ว่าให้รู้จักเฮ็ดเวียกหาคบหากินเฮ็ดไร่แหน่แล้วก็เขาเจ้าใหญ่มาเขาเจ้าก็สิเฮ็ดไร่เอาข้าวมาเลี้ยงพ่อจั่งซี้โอ้เด้อ
เรียนนี้กันแล้ว
บ่ต้องมาเบิก
บ่ต้องขี้คร้านเนาะลูกก็บ่รู้ว่าพ่อเป็นคนจั่งใดหาก็มาเห็นเดี๋ยวนี้ได้แต่ว่าอ่าให้ดูมันหั้นแหละเราดูมันบ่ได้ก็สอนลูกสอนหลานไปเด้อเอาเป็นว่าอยู่ดีมีแรงหมดซุผู้ซุคนเด้อแม่เด้อเออเอาพวกอ้ายสิลาก่อนเด้อน้องเด้ออ่ะสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อ
อ่า <laughs>
ช่องเบิ่งช่องเบิ่ง
สองเบื้องสองเบื้องอ่
นี่มาจะโอน
เห็น เห็นมือเฮาขึ้นเบื้องเดียวนะพี่น้องเพราะว่ามือเบื้องหนึงจับโทรศัพท์อ่ะสบายดีอ่ะสบายดี
า <laughs> เอามาสบายดีเอา จั่วสิได้กลับแล้วเด้ออ่า
สบายดีฮัมสบายดีเออเอาอยู่ดีมีแรงหมดสุผู้สุคน
เอา อ่ากลับก่อนเด้อพอเด้อ
<laughs> ครับก่อนโอเคโอเคโอเค
แม่กลับก่อนเด้อ อ่า
อืมนะพี่น้องเขาก็สิได้ลากลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่คือทาง
อือฮึ
นอกทางในเพิ่นพี่น้องนะนี่คืออันผู้ที่เพิ่นมาเป็นล่ามให้เฮาขอบใจหลายเชียว
เจ้าเจ้าเอาขอบใจละลายเออเจ้าเจ้า
เอิ้นไปก็เป็นเสียวอะไรเนาะ อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเออ
เออเจ้าเจ้าเออขอบใจละลาย
ผู้นี้ส่งเรียนหนังสือเด้อ
เจ้าเจ้า
อ่าผู้นี้ดูเขาเรียนแล้ว
<laughs> ยังบ่เข้าเทื่อ
อืมไปลูกไปลงไป
อืมเด็กจังได๋เลยอย่าดิ
ไปไปลงไป อืมอ้าวกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็พวกเราสองคนก็สิได้ลำลาก่อนเนาะสิได้เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็ได้ฝากเงินผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็ให้เพิ่นหนึ่งแสนกีบอ่าให้ทางอ่าครอบครัวของเพิ่นอ่าก็คือแม่แม่พุเนาะพี่น้องเนาะคิดว่าแม่น้ำเพิงบ่แม่นพี่น้องแม่น้ำพุเนาะพี่น้องเนาะชื่อเพิ่นหั้นนะชื่อพ่อหั้นเรียกชื่อพ่อชื่อหยังล่ะก็
จันที
อ่าชื่อพ่อเพิ่นชื่อจันทีนะพี่น้องเนาะอ่าก็สิได้อำลาพาจากก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครูคิวก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณก็ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญอ่าที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวนี้เนาะในเบื้องต้นก็คืออ้ายเสรีแล้วก็ป้าดาวีอยู่ทาง ยู เอส เอ พู้นแหละเนาะก็ขอให้พวกอ้ายขอให้ป้าและครอบครัวอ่าจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเงินเงินคำไหลมาเทมาเนาะพวกอ้ายพวกป้าให้คนทุกข์คนจนมาหลายส่ำใดอ่าจงกลับไปหาพวกอ้ายพวกป้าเป็นร้อยเป็นพันเท่าเนาะขอให้พวกอ้ายพวกเอื้อยอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปขอให้โชคดีเด้อสาธุบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราทั้งสองคนก็เช่นเดียวกันขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีสุขเนาะอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปเช่นเดียวกันสาธุพี่น้องแล้วพบกันพี่น้องเนาะอ่าสบายดี
แม่ฝากใจลงไปมาแต่ใด
อ่าแม่นหยังแม่หั่นน่ะแม่นหยัง
เราน้อยเท่าเท่าเนาะ
เออเพิ่นเอาหน่อคมมาให้พี่น้อง
คลิปนี้เราก็ต้องขอ
อ่าอันนั้นแม่
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ
อัน อีแม่เอาไว้
สบายดีพี่น้อง
เอาไว้กินไหมเพราะว่าพวกลูกสิได้เดินทางต่อแล้วก็อันบ่มีฟืนบ่มีไฟที่จะกินน่ะนะ
บ่ได้แต่งมันยังไง
เอออันบ่ช่างอีแตงกินอีแม่เอาไปไปอันเปลี่ยนอิหยังมาให้ลูกกินเด้อนะเออขอบใจหลายเด้อแม่เด้อโอเคโอเคโอเคแม่พวกลูกกลับกันเด้อ <laughs>